โอเคครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คือมันมีงานเทปูนอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะเทแบบตัดๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะก็จะเทแบบว่าเทไปตัดไปแล้วกันดักกระยงครับ เดี๋ยววันนี้พาวิ่งขึ้นเขาครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่าอ๋อไม่ไกลนี่หว่าอ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่ได้วิ่งขึ้นเขานี่หว่านึกว่าวิ่งขึ้นเขาปะโถ ปึ๊บอ่ะงานเราใกล้จะจบแล้วนะครับทุกคนใกล้จะได้ทำงานสวนสัตว์แล้ว โอ้โหเดี๋ยวทำเป็น playlist ให้ดูนะสำหรับงานสวนสัตว์งานใหญ่ๆนะทุกคนครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม ผมจะไม่ข้ามเลยแหละถ้าไองานงานสุดท้ายอ่ะงานสวนสัตว์อ่ะเออเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยนะครับผมนะ ตื่นเต้นยิบหายเลยอยากทำงานสวนสัตว์แล้วเนี่ยใครอยากทำบวกหนึ่งดูดิอ่ามีมีใครอยากทำหรือเปล่าท่านผู้ชมผมนี่อยากทำมากๆครับงานสวนสัตว์เนี่ย เอออยากทำชิบหายเลย โอเคไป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 ลูกพี่มา อย่ามาตัดหน้าผมนะลูกพี่นะ เฮ้ยโอ้โห ตัดหน้าอย่างงี้ต้องมีเรื่องสักหน่อยแล้ว ตัดอย่างนี้ต้องมีเรื่องสักหน่อยแล้ว ตัดอย่างนี้มันแน่ต้องมีเรื่องต้องมีเรื่องฮะใครจะกล้าผมอ่ะบนท้องถนนอ่ะมีใครกล้าไหมมีใครกล้าไหม เลือนครับผม สักพักโดนตำรวจจับ โอเคครับไปครับผม อืดไปเรื่อยๆครับทุกคนครับไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยแล้วกันนะครับอุ้ยโอ้โทษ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  อ่าดีฟนิดหน่อยครับผมดีฟนิดหน่อยถึงปานกลาง ระหว่างมุมมองเอ่อมุมมองข้างนอกกับมุมมองข้างในคนดูชอบอันไหนอ่ะ <laughs> เสียงแต่บ้าอะไรงางงาง ตรงนี้น่าไปจังวะ ขับช้าใครบอกให้ขับช้า แม่รถผมจอดเลยเนี่ยลูกพี่เออ นี่ครับ ไกลยังวะ มันไกลจังวะโอ้โหดูเมืองดิ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเกม construction อันนี้มันเป็นถนนทางเข้าเมืองหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถมันเยอะจังงี้วะเนี่ย อันนี้จะเป็นฟาร์มเก่านะท่านผู้ชม เป็นฟาร์มเก่านะครับ ที่อัปเดตเข้ามาเนาะตอนแรกมันเป็นพื้นที่โล่งๆแหละ อันนี้เขาอัปเดตมาเฮ้ยไม่เออไม่โล่งนี่หว่า โอ้โหรถเปิดเพลงดังจังวะ อือเอาละไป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 เนี่ยภูเขาลูกนี้ผมอยากขุดมากเลยน่าจะขุดได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อยากขุดมากลอยอยากขุดมากลอย นี่ครับผม ตื่นเต้วแล้วตื่นเต้วแล้วจะได้ทำงานใหญ่ที่สุดแล้วตื่นเต้วแล้วคือผมไม่ได้ไปดู spoil ที่ไหนนะไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครทำก่อนทำเสร็จก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมกำลังจะได้ทำครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ผมกำลังจะได้ทำท่านผู้ชม อันนี้จะ โรยปูนแบบตัดๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะก็จะตัดไปด้วยนะครับ จะไม่ได้แบบว่าเทจนหมดเทจนตั้งแต่ศูนย์จนจนเสร็จไม่ใช่นะครับมันแบบนั้นมันน่าเบื่อเกินนะครับผม อือ นะ อันนั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับผม โอเคครับเท นี่ครับเราก็เทไปเรื่อยๆครับผม ปึ๊บอ่ะรถคันนี้รถปูนคันนี้โคตรดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทำไมเวลาเขาเทเขาประเทศอ่าเขาเออเอ้ยประเทศไทยเราก็มีนะ แต่ว่าที่ผมเห็นคือเขาไม่ใช้ผ้ารองแบบนี้นะ <laughs> คือ คือบ้านเรานะเทคอนกรีตอะ แต่ว่าบ้านเขาเขาเขาจะใช้ผ้ารองแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ครับ โอเคครับทุกคนครับ ตัดนะตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผม เขาบอกว่าให้เราเอารถออกจากตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราขยับไปเทตรงนู้นอีกนะครับผม ปั๊บอุ้ยแล้วรถผมจะลงยังไงวะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาเทกรอบนี้ก่อน ปั๊บโอเค ทำแบบตัดๆแล้วกันนะทุกคนนะโอ้นี้น่าจะเป็นถังแทงน้ำแบบนี้แน่นอนเลยผมเดานะ อ่ะ ปั๊บโอเคครับผมเดี๋ยวเราผมจะตัดด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ยาวแน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวเทแท้งนี้ให้มันเสร็จก่อนเอาให้เสร็จเลยนะ เอาให้หมดนะหมดก็ซื้อเดี๋ยวมันจะไปยากอะไร <laughs> หมดก็ซื้อครับผม เออหมดก็ซื้อหมดก็ซื้อ เออ โอเคเทไปเทไป เทแทงน้ำครับผมผมว่าหลายชั้นแน่นอนเลยให้ผมเดานะ อ่าที่ประสบการณ์ผมทำมานะหลายชั้นครับผม <laughs> แน่นอนแน่นอนผมมองผมเดานะอ่ะนั่นไงอุ้ยยังยังยังเฮ้ยอ๋อชั้นเดียวเหรอ ใช่เหรอโอ้ผิดคาดไปหน่อยวะโอ้โทษทีลากัน ทำไมปูนมันแห้งเร็วจังวะ เปื้ออ่าเทไปเทไป เทปูนทั้งคลิปครับเทปูนทั้งคลิป เทปูนทั้งคลิปครับเทปูนทั้งคลิป โอ้โหถ้าเทปูนทั้งคลิปคนดูว่าน่าเบื่อไหม ถ้าน่าเบื่อเพราะฉะนั้นโอเค one two ตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยทีนี้ผมจะลงยังไงอะล่ะทีนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ๊ยโอ้โห ให้ผมลงยังไงวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย ให้ผมออกไปทางไหนเนี่ย มันไม่ให้เราออกเลยนี่วะ ก็ไม่ให้เราออกเลยก็มันไม่ใช่ที่อยู่อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ที่ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเอารถออกก่อน อ่ะ โอ้เขาบอกให้เรายกของมาท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวจะยกให้ดูสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ตัดมันก็จะน่าเบื่อนะครับ อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเขาบอกให้เราเอาอันนี้ออกเหรอเสามีเสาด้วยเหรอ โอ้โหเยอะจังวะ อ่าเดี๋ยวเอาเอาอันนี้มาก่อน คือเราไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ใหญ่เนาะ ใช้เครนขนาดกลางนะครับผม เนี่ยเครนขนาดกลางคือตัวนี้นะครับทุกคน แต่ว่าเครนจะบักบักหน่อยนะครับมันจะมีที่ขับครับแต่ว่าจะไม่ใหญ่นะครับ จะมีที่ขับ จืบอ่ะเดี๋ยวไหลลงมาก่อน โอ้โหอะไรสิบอะไรวะเนี่ยโอ้โหใหญ่จังวะ ทำไปด้วยตัดไปด้วยนะท่านผู้ชมมา เอ่อ ตัดเยอะต้องขออภัยนะครับผมแต่ว่าไม่ตัดมันก็น่าเบื่อเนาะผมสู้ไปดูงานรถขุดดีกว่า ดูงานรถขุดวิ่งดงวิ่งดินชิวๆดีกว่าเนาะท่านผู้ชมอืม แบบนั้นอาจจะตัดน้อยนะครับ งานรถขุดอะผมจะไม่ตัดนะทุกคนผมจะไปทำนอกรอบนะครับ โอ้โหแม่งแผ่นปูนบ้าอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห มันบ้าชะมัดเลยเนี่ย โอเคครับผม คือมันมันมันไม่ใช่ทางเลยครับทุกคนครับมายกโขงยกเกียร์อะไรแบบนี้มันไม่ใช่ทางของผม ทางของผมก็คือขุดนะครับผม เอ๊ะเรามีทางขึ้นปะอ๋อมีอยู่อ่ะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ โอเคว่ากันไปครับผม อ๋อในแทงน้ำชั้นเดียวเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนนั้นเดี๋ยวไปเทเอาไปวางฝั่งนู้นด้วยนะครับทุกคน มาโอเคเดี๋ยววางสักแผ่นหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดนะครับทุกคนนะครับคือวันนี้เก้าอี้ผมเนี่ยก็ไม่ใช่เก้าอี้นั่งขับรถขุดแล้วท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นว่า ผมมองว่าวันนี้ <laughs> คิดว่าไม่น่าจะได้ขับรถขุดไง เออเพราะว่ามันไม่มีงานขับรถขุดเลยครับผม จื้อโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตัดนะท่านผู้ชมนะ เอาละโอเค one two ตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยได้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหัวให้ได้ไปเยอะเหมือนกันดูดิเดี๋ยวรีวิวรีวิวรีวิว อ่าโห นี่ครับ เป็นห้องไว้ service นะตรงอันนี้ก็คือค้ำปูนไว้นะครับทุกคน เป็นน่าจะเป็นที่ service นะครับ service พวกแท้งนงแท้งน้ำอะไรพวกเนี้ยอันนี้เดี๋ยวเรามาแก้เชือกก่อน อ๋อโอเค โอ้โหเป็นบันไดได้ได้บันไดมาเลยว่ะ ข้างบนคืออะไรวะ ทำไงต่ออ่ะ โอ้โหให้เราไปเอาของอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวไปเอาของมาดูดิ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเรามีรถจอดอยู่ตรงนี้พอดีเลยเรียกว่า ใช่ปะ ใช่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  นี่ไง อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ปั๊บ นี่ไงนี่ไงเจ็ดพัน เอาไปหมดเลย นี่ไงโอ้โหเต็มรถเลยเนี่ยหมดพอพอไหมวะ น่าจะพอนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นฝาแบบ อ่าใหญ่ๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ